สวัสดีครับ Foodwork สัปดาห์นี้นะครับผมอยู่ที่งานเทศกาลกินปลาและของดีเมืองสิงห์บุรีครับ ถ้าหากพูดถึงพระเอกที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสิงห์บุรีก็คงหนีไม่พ้นปลาช่อนแห่งลำน้ำแม่ลาครับวันนี้ได้มาเยือนกันถึงถิ่นนะครับเห็นทีต้องขอจัดเต็มชิมปลาช่อนกันให้หนำใจซะแล้วครับ ปลาช่อนแดดเดียวสิงห์บุรีนี่ขึ้นชื่อมากอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ให้ชิมได้ด้วยใช่ไหมครับ
ได้ชิมค่ะ อร่อยหอม
โหหอมมากเลย โหสุดยอดจริงคือปกติเวลาผมกินพวกปลาแดดเดียวบางทีผมจะรู้สึกถึงความแข็งกระด้างแต่ปลาที่เนี่ยมันเนื้อเป็นเนื้อแล้วมันมีความเค็มอ่อนๆนะเคล็ดลับความอร่อยของปลาช่อนสิงห์บุรีคืออะไรครับ
หมักค้างคืน
หมักค้างคืนก่อนแล้วค่อยไปตาก
ค่อยไปตาก
ตอนหมักนี่ใส่อะไรบ้างครับ
ก็เกลือใส่เกลืออย่างเดียว
แล้วก็ตากอีกนานไหม
ประมาณสี่ชั่วโมง
คือเขาแดดเดียวจริงๆไงแดดเดียวปุ๊บแล้วได้เลยเนี่ยปลาช่อนแดดเดียวของจริงต้องเป็นของแบบนี้ครับไม่เค็มจัดแล้วก็เนื้อนุ่มหอมครับผมสุดยอด
แดดเดียว
นอกจากปลาช่อนแดดเดียวแล้วนะครับภายในงานก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูที่ทำจากปลาช่อนครับไม่ว่าจะเป็นห่อหมกปลาช่อนนะครับปลาช่อนแปะซะต้มยำปลาช่อนนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเมนูปลาช่อนเผาเขาบอกว่าถ้ามาแล้วไม่ได้ชิมเหมือนมาไม่ถึงจังหวัดสิงห์บุรีครับ ปลานี่ขาวไปไหนเนี่ยปลาช่อนที่นี่เนื้อขาวจริงๆอ่ะเป็นน้ำจิ้มแบบสามรสสูตรของชาวสิงห์บุรีแล้วก็ทานคู่กับสะเดาครับคล้ายๆกับสะเดาน้ำปลาหวาน เออปลาสดเนื้อขาวเนื้อแน่นเรารู้อยู่แล้วน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานสามรสมันโอเคอยู่แล้วแต่สิ่งที่เพิ่มมาเป็นสะเดาพี่มันเป็นสูตรที่ลงตัวมากเรากินสะเดาที่มีรสขมอ่อนๆนะฮะมันทำให้เนื้อปลาช่อนหวานมากขึ้นอันนี้เป็นของคู่กันที่ผมเพิ่งรู้นะว่าปลาช่อนกับน้ำจิ้มสามรสแล้วก็สะเดามันเข้ากันแบบสุดๆเลยครับ ที่สิงห์บุรีนะครับเขาไม่ได้มีดีแค่ปลาช่อนเท่านั้นนะครับที่เนี่ยยังเป็นถิ่นกำเนิดของอาหารต้นตำรับแม่ครัวหัวป่าครับผมอาหารโบราณที่หาทานได้ยากโดยจุดกำเนิดนั้นเกิดจากชาวบ้านตำบลหัวป่าได้ทำอาหารเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมืองสิงห์ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระองค์โปรดอาหารที่ชาวบ้านทำมากจึงพระราชทานชื่อแม่ครัวว่าแม่ครัวหัวป่านั่นเองครับ ชื่อแม่ครัวหัวป่ามีความรู้สึกเหมือนไม่ใช่คนทำอาหารอะเหมือนพวกนักรบหรือทหารเสือหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเลือดเนื้อของบางระจันก็นี่ลูกก็อย่างนี้สิ
อ๋อใช่ครับเพราะว่าสิงห์บุรีก็คือชาวบางระจันเป็นนักสู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีท่าไหมเวลาก่อนเวลานักรบก่อนจะออกรบเขาต้องมีท่าที่ก่อนทำอาหารมีไหม
ไม่ เวลาเวลาต้องตำน้ำพริกต้องมีท่าด้วยค่ะ
สักท่า ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยอ่ะนั่นหลุดปากมาแล้วเสร็จเราผมรอจังหวะนี้แหละคุณผู้ชม โอ้โหดูครกนี่เหมาะออกรบมากเลยอ่ะ ไหนไหนนี่คือท่าเด็ดของแม่ครัวหัวป่าเหรอครับ
รัว ใช่ต้องรัวอย่างนี้แหละค่ะเสียงโคกต้องรัวใช่ค่ะ
ต้องรัวแบบนี้เลยใช่ไหม เร็วกว่านี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
อันนี้ เร็วกว่านี้อีก เร็วอีกอีกนิดนึง เร็วมากคุณผู้ชมดู จังหวะข้อมือนี่สุดยอดนะครับโอ้โหเข้าใจแล้ว เอายาดมมายาดมยาดมมาผมเชื่อแล้วคุณผู้ชมอาจจะมองว่าเอ๊ะมันท่าอะไรแค่ตำธรรมดาไปหยิบครกกับสากที่บ้านมาแล้วลองตำท่านี้ดูเชื่อผมว่าหอมแน่นอน
อร่อยค่ะจะต้องอร่อย
ถ้าตำแบบนี้อร่อย
ค่ะ
ก็แน่นอนแหละครับแหลกติดครกซะขนาดนี้ไม่อร่อยดิตำซะแทบจะไม่เหลือให้ใช้เลยเนี่ยขนาดนี้นะ
เราจะไม่ใช้เครื่องปั่นนะคะเราจะใช้ตำ
เพราะว่าเวลาปั่นมันจะไม่ฟูแบบนี้นะ
ตำ
วันนี้มีอะไรจะให้ชิมบ้างครับเข้มข้น
แกงบอน
หูยแกงบอนแกงบอนที่เขาบอกว่าทำไม่เป็นแล้วมันจะคันใช่ไหม
แกงบอนนะคะ ใช่ค่ะ
นี่ถ้าผมชิมไปแล้วคันทำไงเนี่ย
คันก็เกาสิคะ
แล้วผมจะไปเกายังไงข้างใน <laughs> ข้างในกระเพาะผมเนี่ย อืมเหมือนแกงเทโพเลยแต่ที่เด็ดคือบอนอ่ะมันกรอบด้วยแล้วมันแบบซึมซับน้ำได้เยอะในนี้ใส่เนื้ออะไรครับ
ปลาช่อนย่างค่ะ
โอ้โหปลาช่อนย่างถึงว่ามันเลยมีกลิ่นหอมนะเคล็ดลับของแม่ครัวหัวป่านะครับทำยังไงให้เวลาเอาบอนมาทำแล้วไม่คัน
เวลาเราปรุงน้ำแกงแล้วเวลาเราจะเอาบอนใส่นะน้ำแกงต้องเดือด
ต้องเดือดมากๆใช่ไหมถ้าไม่เดือดมากนี่จะคันนะ
ค่ะต้องเดือด ค่ะ
อันนี้ดูเหมือนอะไรมีตับหมูมีไส้หมู
อันนี้คือ แกงบวนค่ะแกงบวนกอยแกงโบราณที่เคยให้เสด็จพ่อรอห้าทานนะคะ
ผม กลิ่นคล้ายๆแกงเขียวหวานก็ไม่เชิง
เราจะใช้เครื่องเทศ
จะเหมือนเป็นต้มข่านิดๆก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
มีเครื่องเทศอะไรบ้างครับผม
ลูกผักชีลูกยี่หร่าเปลือกไม้อะไม้หอมอะใบมะตูมใบขี้เหล็กใบยะนางค่ะ
หนึ่งละ ใบยะนางด้วยโอเคครับอันนี้อร่อย อันนี้ยำตะไคร้ใช่ไหมครับเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยใช่ไหมมันต้องห่อใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องห่อใบชะพูค่ะ
อ่ามามามาในนี้นะครับมีถั่วลิสงมีตะไคร้มีกุ้งแห้งนะ
มะพร้าวคั่ว
อ๋อมีมะพร้าวคั่วด้วยหอม มันอร่อยมากเพราะว่าในนั้นอ่ะผมรู้ได้เลยว่ามันมีสมุนไพรหลายอย่างผสมอยู่
ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกโดนใจก็คือผมว่าน้ำยำเป็นน้ำยำที่รสชาติไม่จัดมากมันเป็นน้ำยำที่รสแบบนุ่มๆอ่ะเนี่ยมีเคล็ดลับยังไงครับ
ค่ะ ใช้มะนาวที่ปิดมาจากที่ต้นเลยใหม่อะค่ะ
อ๋อมะนาวใหม่มันจะหอมใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เปรี้ยวจี๊ดนะมันเปรี้ยวแบบกำลังดีนะ
ค่ะมะนาวใหม่หอม ค่ะ
ที่ห่อๆนี้ก็บอกว่าเป็นของขึ้นชื่อที่นี่อย่างหนึ่งคืออะไรนะครับ
ปลาร้าปิ้งค่ะ
มีเคล็ดลับยังไงบ้างเอาปลาร้าไปผสมกับอะไรฮะ
ปลาร้าเราก็จะใช้ปลาร้าปลาช่อนนะคะ
ปลาร้าปลาช่อนเหรอเอ๊ะปลาร้าที่นี่หอมอ่ะใช่ไหมเพราะเป็นปลาร้าปลาช่อนหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมหอมมากเลย อือหือไปทำงานนี่ข้าวเหนียวห่อหนึ่งปลาร้าปิ้งห่อหนึ่งอยู่ได้ทั้งวันสามมื้อปลาร้าปลาช่อนเนี่ยมันต่างกับปลาร้าทั่วไปยังไง
ปลาช่อนมันก็จะนานหน่อยเนื้อเนื้อใช่ค่ะ
หมักนานหน่อยคือเนื้อแน่นหน่อยแล้วเครื่องที่หมักก็เป็นข้าวคั่วเป็นลำเหมือนกันไหม
เนื้อจะแน่นค่ะ เป็นข้าวคั่วค่ะ
ใช้ลำไหม
เราใช้ข้าวเปลือกมาคั่วเราไม่ได้ใช้ลำอะค่ะใช้ข้าวเปลือกคั่ว
เขาเธอเอาข้าวเปลือกมาคั่วแล้วก็ป่นเองเพราะฉะนั้น
คั่วแล้วก็ตำเองใช่มันจะใช่หอมกว่า
มันจะสดใหม่แล้วก็หอมกว่า อืมสุดยอดเลยครับผม ถ้าจะพูดถึงของว่างทานเล่นที่ทำจากเนื้อปลาช่อนนะครับที่สิงห์บุรีเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาช่อนทุบ
อืมเหมือนหมูทุบเลยนะแต่มันนุ่มกว่าแล้วมันมีความหวานอ่ะเหมือนหวานจากเนื้อปลามาถึงอันที่สองครับข้าวเกรียบฮะ อืมข้าวเกรียบปลาช่อนนะครับบอกได้เลยว่ากรอบมากกรอบกว่าข้าวเกรียบกุ้งที่เราเคยทานหรือว่ากรอบกว่าข้าวเกรียบปลาทั่วไปมากอาจจะเป็นเพราะว่าความที่ปลาช่อนเนี่ยมันเป็นเนื้อแน่นไงเนื้อแน่นกว่าปลาชนิดอื่นหรือว่ากุ้ง
ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นขนมเปี๊ยะก้างปลาช่อนครับผม ตัวแป้งขนมเปี๊ยะจะมีความแน่นและก็นุ่มมากเลยครับส่วนตัวไส้เนี่ยทำจากก้างปลาช่อนครับคุณผู้ชมมันจะมีรสชาติเหมือนปั้นคลิปไส้ปลาครับผมแล้วก็มีความกรุบกรอบทานแล้วก็เพลินไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ทองม้วนก็ปลาช่อนอีกตอนเด็กๆเคยเป็นไหมครับเวลากินต้องใส่ไว้ห้านิ้วก่อนแล้วค่อยกินอ่ะทองม้วนต้องกินแบบนี้นะครับถึงจะอร่อย อันนี้เป็นคุกกี้ไม่ได้ทำได้ขนมไทยนะครับขนมฝรั่งอย่างคุกกี้นี่ก็ทำได้เนาะ พอเนื้อปลาช่อนมันโดนอบอ่ะมันทำให้ในคุกกี้มันมีความกรอบมากขึ้นจากเนื้อปลาช่อนที่อบแล้วเวลาคุณกินคุณจะได้ความกรอบจากคุกกี้ในแบบหนึ่งแล้วก็มีความกรอบจากเนื้อปลาช่อนอีกแบบต้องบอกเป็นคุกกี้สอง step มันได้ถึงสองรสเลยนะ อันสุดท้ายดีกว่าที่เขาบอกว่าดังไประดับประเทศไทยมาสิงห์บุรีต้องพูดถึงเค้กปลาช่อนอันสุดท้ายมันจะชิมธรรมดาก็ไม่ได้มันต้องชิมแบบสามชั้นอย่างนี้ไปเลยครับ อือหือมันเป็น butter cake ที่เนื้อแบบเนียนมากอะมือเนื้อไม่แน่นจนเกินไปแต่ก็ไม่ฟูจนกินแล้วฝืดคอเมื่อกี้จะเห็นนะคะผมจิ้มทีเดียวสามชิ้นหนาๆเลยนะแต่ก็กลืนลงไปสบายๆเลยมันไม่ฝืดคออันนี้ตรงก้นๆของเค้กมันจะมีเนื้อปลาช่อนอยู่ด้วยเหมือนกับเราได้รสชาติของปลาเลยครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเค้กปลาช่อนนี่มันกับลงตัวมากนะเนื้อนิ่มๆฟูๆแล้วมีรสชาติของปลาอยู่ข้างล่าง
ได้ชิมขนมที่ทำจากเนื้อปลาช่อนแบบนี้นะครับต้องขอบอกเลยครับว่านอกจากไอเดียจะดีแล้วนะครับฝีมือในการทำขนมเนี่ยก็ดีไม่แพ้ไอเดียเลยจริงๆวันนี้นะครับพี่เจี๊ยบเจ้าของสูตรเด็ดจะมาสาธิตวิธีการทำขนมเค้กปลาช่อนนะครับให้แฟนๆรายการ Foodwork ได้ดูกันครับ
อันนี้ก็คือเนยเค็มนี่แหละครับแต่ว่ามีสีขาวๆปนอยู่ตรงนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้เราเรียกว่า อี ซี ยี่สิบห้า เค ค่ะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เนยกับน้ำตาลเนี่ยเข้ากันได้ดี
ที่ช่วย
แล้วก็มันช่วยให้เนื้อของขนมเค้กเนี่ยมีการฟูนุ่ม
อ๋อ ใส่เนยกับน้ำตาลลงไปแล้วก็ตีลงไปนะครับรวมถึง
ตีให้ส่วนผสมขึ้นฟูค่ะ
ตีเบาๆก่อนแล้วก็เร่งแรงขึ้นเรื่อยๆวิธีการตีให้มันได้เนื้อเค้กฟูๆคือมันต้องสังเกตยังไงครับ
ค่ะ เวลาที่เราตีเนยกับน้ำตาลเนี่ยให้เขาขึ้นฟูขึ้นมาประมาณหนึ่งเท่าตัว ก็จะต้องใช้เวลาในการผสมอย่างเงี้ยห้านาที
อ๋อนี่เป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับนี่ครับ
ก็จะขึ้นฟูมาประมาณเท่าตัวหนึ่ง
หลังจากนั้นใส่อะไรต่อครับ
ต่อมาก็เป็นไข่ไก่
ไข่ไก่สามฟองนะครับต้องค่อยๆใส่นะครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะคือเคล็ดลับการทำบัตเตอร์เค้ก เวลาใส่ไข่ต้องค่อยๆใส่ให้ส่วนผสมมันค่อยๆเข้ากัน และเนื้อมันจะฟูนุ่มอย่างที่คุณทาน
อ๋อ อ๋อเหรอครับอ๋อถ้าใส่พรวดเดียวหมดนี้มันจะไม่ดี
ค่ะค่ะ ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
จากนี้ไปเราก็ต้องตีผสมเนยน้ำตาลไข่ให้เข้ากันก็ใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาที อันนี้พอเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ
อ่า ใส่ไข่แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ
ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ
อันนี้แหละที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนใน butter cake มันก็จะให้ความหวานแต่เป็นความหวานแบบ
ความหอม
ความหวานความหอมใช่ไหมฮะ
ค่ะ พอส่วนผสมมันเข้ากันเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ โอ้เนียนมากเลยครับมันจะ
นะก็ตามด้วยแป้งนะคะ
อ๋อแป้งนี้ก็ต้องค่อยๆใส่นะ
แป้งสาลี คือถ้าเราใส่ลงไปทีเดียวแล้วเครื่องผสมมันผสมไม่ทันเนี่ยมันจะทำให้เนื้อขนมเป็นก้อน
ครับ ตีจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ
มันเนียนมากก็คือต้องตีให้เนียนอย่างนี้เลย
ค่ะ เนื้อปลาช่อนนี่คือต้องเป็นปลาช่อนของสิงห์บุรีด้วยนะคะ
ขอดูหน่อย จากลำน้ำแม่ลาเท่านั้น
จากลำน้ำแม่ลาด้วยนะคะ
เฮ้ยอันนี้ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับผมแล้วมันยังแบบมีกลิ่นหอมๆเหมือนจะเป็นใบเตยหรือเป็นอะไรสักอย่างไม่รู้แต่มันมีความหอมอยู่ด้วยอ่ะซึ่งอันเนี้ยเป็นเคล็ดลับเลย
ค่ะ
อันนี้คือเป็นสูตรที่ต้องบอกว่าจดสิทธิบัตรแล้วด้วยใช่ไหมครับเขาบอกว่าเคยมีฝรั่งมาขอซื้อสูตรวิธีทำตัวทำเนื้อปลาช่อนเนี่ยให้ไม่มีกลิ่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าซื้อขอซื้อสามสิบล้าน
ค่ะ
ไม่ขาย
ค่ะ เพราะอันนี้มันเป็นภูมิปัญญาของคนไทยนะคะ
ภูมิปัญญาใช่
ของคนในท้องถิ่น และเราก็มองดูว่าการที่เราเอานำวัตถุดิบในท้องถิ่นเนี่ย
ฮะ
อย่างปลาช่อนดังของสิงห์บุรีในลำแม่ลาเนี่ย
ครับ
สามารถทำให้หมดกลิ่นได้เนี่ย เราก็เอามาผสมในเนื้อขนมอะไรก็ได้
อืม ครับผม
เพิ่มคุณภาพ เพราะปลาช่อนเนี่ยมันมีโปรตีนจากเนื้อปลา
ใช่แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้พอได้ที่แล้วก็จะมาใส่พิมพ์อันนี้เห็นเป็นขาวๆนี่คือทาอะไรไว้ก่อนครับ
คือเราทาเนยขาวแล้วก็เคาะแป้งอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้ขนมเค้กติดแม่พิมพ์
ขาวครับ ให้ไม่ติด ต้องเต็มไหมครับพี่หรือว่าเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมาเอง
มันต้องเผื่อในการขึ้นฟูของเขาด้วย
ต้องเผื่อเผื่อที่ไว้นิดนึงใช่ไหมครับประมาณเกือบเกือบเต็มนะครับก่อนที่พี่เจี๊ยบจะมาประสบความสำเร็จแบบนี้จริงๆแล้วคือเป็นลูกจ้างเข้ามาก่อนด้วยใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
คือเคยทำงานในร้านเบเกอรี่เหรอครับหรือว่าไง
เคย ไม่ไม่ใช่ค่ะเคยทำงานมาทุกอย่างแล้วค่ะเป็นสาวโรงงานก็เคย
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็ค่ะเมื่อก่อนตอนที่เริ่มทำเบเกอรี่ใหม่ๆมีเงินทุนมาร้อยสามสิบบาท
ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนร้อยสามสิบบาทมันเปิดร้านได้เหรอพี่
ก็มาเช่าห้องเล็กๆเขาอยู่อะค่ะมีเครื่องไม้เครื่องมือเล็กน้อยก็ต้องบอกว่าชีวิตต้องสู้
ฮะ ครับ
แต่คือถ้าเราสู้แล้วเนี่ยหนึ่งไม่อดทน
ครับ
นะคะสองไม่ตั้งใจแล้วก็สามไม่คิดทำในสิ่งที่ดีที่สุดนำเสนอเนี่ยการประสบความสำเร็จและการเติบโตมันก็จะยาก
อืม ใส่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนี้ก็จะเอาไปอบอบนานไหมครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะ ก็ใช้เวลาในการอบประมาณสักสามสิบนาที
โหเวลาเสร็จใหม่ๆนี่มันหอมมากเลยนะพี่แล้วที่ราดอยู่บนหน้าเขาเนี่ยครับ
ค่ะ มันจะเป็นท็อปปิ้งแยมสับปะรดค่ะค่ะ
สับปะรดด้วยอืมชิมแบบที่อยู่ในงานไปแล้ววันนี้มาชิมแบบออกจากเตาร้อนๆบ้างอืมคุณเคยทานเค้กที่แบบกรอบไหมมันเหมือนกับมีเนื้อปลาที่เหมือนกรอบๆกรุบๆอยู่ข้างในอ่ะคือมันไม่มีเค้กอะไรที่เป็นแบบนี้แน่นอนอ่ะมันมีแต่เค้กปลาช่อนเท่านั้นที่เป็นแบบนี้ฮะ
ค่ะ
และอันนี้อะไรครับ
ไอศครีมรสปลาช่อน
ฮะอ๋อนี่เขาเขียนไว้เลยไอศครีมกะทิผสมเนื้อปลาช่อน
ค่ะ
สุดยอดเลยพี่ คือพี่เจี๊ยบครับเหมือนเอาจุดด้อยของปลาช่อนออกไปและเอาจุดเด่นของปลาช่อนน่ะมาใช้ในอาหารทุกอันคือจุดเด่นของปลาช่อนคืออะไรครับเนื้อขาวเนื้อฟูมันเลยทำให้เค้กเนี่ยฟูมีเนื้อไอศครีมก็ฟูแล้วก็มีเนื้ออยู่ข้างในนี่พี่เจี๊ยบมันต้องกินคู่กันนะเค้กกับไอติมปลาช่อนนี่นะสุดยอดจริงพี่โหอร่อยครับพี่พี่เจี๊ยบครับขอบคุณมากเลยครับ
พื้นที่ขาย ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับโชคดีมากๆเลยครับนอกจากจะได้มาเที่ยวงานประจำปีที่จังหวัดสิงห์บุรีแล้วนะครับผมยังได้เจอคนในท้องที่ผู้ที่เกิดและเติบโตมากับลำน้ำแม่ลาอย่างคุณลุงอ่อนคุณลุงอ่อนเนี่ยเลยขออาสาพาไปหาสุดยอดปลาช่อนจากแหล่งน้ำธรรมชาติกันครับ
ลงทางนี้เลยครับเนี่ย
ไม่มีบันไดนะครับ
เนี่ย ไม่ได้มีนะครับก็พอได้ ค่อยๆลงค่อยๆลง
ไข่ดาวอย่าดึงให้ อ้าวทำไมลุงเดินได้ผมเดินไม่ได้
ได้ได้ปะเดียวครับมาได้ปอดปอดเดินได้ไว้ตรงกันนะยังมาได้เลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ย
เฮ้ย
ไม้ปูไหนเนี่ยเหยียบไว้ไหน
ทำไมคุณลุงเดินมาไม่เป็นไรผมหายไปขานึงอะ
ตัวหนักกับผม
ดูลูกผมนี่เดินสบายเลยดูดิเน่าเรียบร้อยไปแล้วครับผมหนึ่งจ๋อม
เย็นๆเนี่ยชอบไปเลย
นะ ลำน้ำแม่ลานะครับมันขึ้นชื่อเรื่องปลาต้องบอกเป็นปลาน้ำจืดมีปลาน้ำจืดแบบต้องบอกว่าอร่อยมากใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากรู้ว่าเพราะอะไรอ่ะคุณลุง
เพราะว่ามีแร่ที่อุดมสมบูรณ์มันหากินได้กว้างขวางนะครับเพราะว่ามีผัก
อ๋อหมายถึงในในลำน้ำเนี่ยมันจะมีเหมือนแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์
ครับครับแล้วก็มีแล้วก็
คือมาแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์ใช่ไหม
มันขึ้นทุ่งได้ที่นี้มัน
ขึ้นทุ่งหมายถึงอะไร
มันขึ้นไปกินที่อื่นแล้วตอนน้ำลดมันก็ลงมานะครับ
อ๋อเวลาน้ำได้เยอะเนี่ยน้ำมันจะไหลไปตามทุ่ง
ครับมันจะขึ้นไป ไปขึ้นทุ่งไปได้
ปลาเวลาหน้าน้ำมันเยอะมันก็ขึ้นไปกินอาหารข้างบนตอนนี้ก็ลงมามันเลยทำให้ปลาชุมแล้วก็เลยมีปลาเนื้ออร่อย
ครับ ไป ครับ
เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มปลาเริ่มน้อยลงคนจับกันเยอะใช่ไหมลุงอ่อน
ไปนะ มีส่วน
เอาแล้วทางหน่วยงานราชการเขาเข้ามาช่วย
เขาช่วยเขาให้มา
เขามาช่วยยังไงครับผม
เขาให้ผมมาเลี้ยงอนุบาลแล้วก็พอได้สองสามเดือนก็เทปปล่อยลงนี่ไปนะครับ
อ๋อมาเพาะเลี้ยงกันที่เห็นเป็นกระชังกระชังนั่นคือเพาะเลี้ยงแล้วก็ปล่อยลงตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นปลาช่อนแม่ลานะคุณผู้ชมไม่ใช่ปลาช่อนเลี้ยงนะคือเขาแค่เพาะให้โตแล้วก็ปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติยังไงก็ตามถ้ามาจับปลาที่นี่ก็จะได้ปลาที่เหมือนกับโตจากแหล่งธรรมชาติเพราะฉะนั้น
เอานั่นแหละครับ ครับลงคลอง ครับผมอนุบาล แน่นอนครับ
มันอร่อยกว่าปลาเลี้ยงแน่นอนใช่ไหมครับคุณลุง
อร่อยกว่า
แล้วเราจะจับยังไงล่ะอันเนี้ย
เดี๋ยวเวียงแหดูที่ครับ
สวัสดีครับนี่นี่ขอทักทายก่อนทักทายก่อนสวัสดีครับ ไข่ดาวเห็นอะไรสักอย่างครับ
<laughs> จ้องเลยเนี่ย
เหมือนเขาเห็นอะไรสักอย่างแล้วเห็นปลาช่อนหรือเปล่าลูกวิธีสังเกตดูยังไงครับว่าตรงไหนมีปลาช่อน
เนี่ยเนี่ย การที่น้ำนิ่งๆเฉยๆนะครับมันจะนอนอยู่
อ๋อต้องดูตรงน้ำนิ่งๆนะจะนอนอยู่
เขาเขาน้ำนิ่งๆถ้าบางทีเขาก็เขมือบ
เขมือบคือ
เขมือบขึ้นมาปั๊บแล้วก็ถอดเลยที่เขาจับกันนะนะเขมือบ
อ๋อขึ้นมาหายใจ
หายใจเยอะเลยอย่างนั้นน่ะแต่เขาดูรู้
นั่นอ่ะอ๋ออ๋อ
เออเนี่ย
ว้าว เคยแบบมาทอดแหหรือมาจับเคยได้ตัวใหญ่สุดที่เคยจับได้ที่ลำน้ำเนี้ยสักกี่กิโล
สองโล
สองกิโล
โอ้ยสองตัวเลยอะ
นี่ก็อ้วนนะเนี่ย
นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเขาดูแล้วเขาจะไปซื้อปลาช่อนที่ตลาดแล้วเขาบอกว่ามีคนมาบอกว่าเป็นปลาช่อนจากลำน้ำแม่ลาเนี่ยมีวิธีดูยังไงว่าจริงหรือเปล่า
ตัวสั้นๆหน่อยนะตัวอ้วนๆอ่ะหัวสั้นๆแล้วก็สีนวลๆอย่าไม่ใช่ดำมิดนะครับ
ครีบ ครีบ อ๋อจะไม่ดำสนิทด้วยนะอ่า
ครับ สีนวลเพราะว่าถ้าสีดำมันเหมือนปลาในบ่อ
อ๋อถ้าบ่อเลี้ยงอะ
เลี้ยง หูหูแดงๆโกโก้เนี่ยนะ
หูแดงๆด้วยก็คือครีบตรงข้างหูสีแดงๆ
ครับ อ่า
ผมก็ต้องโชว์ฝีมือทอดแหซะแล้ว
<laughs>
ตั้งแต่ผมทอดแหมาเนี่ยไม่เคยได้อะไรสักครั้งหนึ่ง ได้ข่าวว่าลุงอ่อนนี่ร้องเพลงเก่งมาก
ก็พอได้
มีเพลงเกี่ยวกับปลาช่อนไหม
ก็บอกมีมั้งครับ
โอ้ยมีเพลงเกี่ยวกับปลาช่อนด้วยเหรอ
ครับ
ขอสักเพลง
แม่ลาวัดสะเดา มีคนเขาเล่าตั้งแต่ไรในมา แม่ลาไม่มีวัตถุโบราณแต่ขึ้นชื่อลือลั่นไปในด้านเรื่องปลา
อ๋อ อือหือ
ถ้าไม่เชื่อลองซื้อไปทานจะได้ปลามันจากบ้านแม่ลา
เอ้ยได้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 คุณผู้ชมได้ได้ได้อยู่นี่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 
ถึงเวลานำสุดยอดปลาช่อนจากลำน้ำแม่ลานะครับปลาช่อนชั้นดีของจังหวัดสิงห์บุรีมาสร้างสรรค์ทำเป็นเมนูจานใหม่ในแบบฉบับของ Foodwork กันแล้วครับวันนี้นะครับผมตั้งใจว่าจะทำเมนูสุดพิเศษเพื่อให้พี่ป้านาอาที่เนี่ยเขาได้ชิมกันครับ
เป็นเมนูที่ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในโลกเหมือนกันไม่แพ้เค้กปลาช่อนแน่นอนครับเมนูนี้ชื่อว่าวุ้นปลาช่อนซอสซาวน้ำครับคุณผู้ชมแปลกใจใช่ไหมปลาช่อนทำเค้กได้ก็ต้องทำวุ้นได้แต่วุ้นของผมเนี่ยเป็นวุ้นในแบบของคาวและที่สำคัญไปกว่านั้นไม่ได้เสิร์ฟแบบร้อนครับเสิร์ฟแบบเย็นๆเหมาะกับอากาศร้อนๆเมืองไทยแบบนี้นะ แกะเนื้อปลาช่อนออกมานะครับเอาแต่เนื้อขาวๆนะครับผมขอแนะนำให้ใช้เป็นปลาช่อนเผานะเพราะหนึ่งคือปลาช่อนเผาเนี่ยจะมีความหอมและเนื้อจะแห้งถ้าเป็นประเภทแบบทอดเนี่ยจะแข็งไปพอมาทำเป็นวุ้นแล้วมันจะไม่อร่อยครับหรือว่าถ้าเป็นต้มเนี่ยมันจะแฉะเกินไปทำเป็นวุ้นแล้วมันจะเกาะตัวยาก ใส่กะทิอันนี้ผมเอาเป็นหัวกะทิล้วนๆเลยประมาณสักสองถ้วยตวงครับตามด้วยผงวุ้นครับประมาณสามช้อนโต๊ะปกติเราจะไม่ค่อยเจอวุ้นในของคาวใช่ไหมแต่วันนี้รับรองว่าเป็นสูตรใหม่ครับผงวุ้นใช้ได้หลายๆคนจะถามว่าแล้วทำไมไม่ใช้เจลาตินเจลาตินจะให้ความยืดหยุ่นแต่วันนี้ผมไม่ต้องการความยืดหยุ่นเพราะมันมีความเหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นจากเนื้อปลาอยู่แล้วครับผมผมต้องการให้ออกมาเป็นวุ้นที่แบบผิวด้านนอกแข็งแล้วเวลากัดเข้าไปข้างในเนี่ยเจอเนื้อปลาเผาที่นุ่มๆแล้วก็หวานๆแล้วก็จุดเด่นของปลาช่อนที่นี่รู้อยู่แล้วนะครับเรื่องความฟูของเนื้อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเราคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับพอเนื้อเขาแตกออกเนี่ยมันจะฟูแล้วก็เต็มตัววุ้นของเราเลยฮะอันนี้ยังไม่ต้องแปลกใจนะครับผมยังไม่ได้เปิดไฟผมต้องการคนผงวุ้นให้กระจายทั่วก่อนไม่งั้นผงวุ้นจะเกาะเป็นก้อนครับ คราวนี้ผมจะเปิดไฟแล้วครับ แต่ก็ตั้งไฟอ่อนๆไปนะครับถ้าไฟแรงมากเนี่ยกะทิแตกมันมันจะไม่ได้เป็นวุ้นนะคราวนี้ผมจะเติมน้ำตาลปี๊บประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็เพิ่มความเค็มด้วยเกลืออีกเล็กน้อยครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็คนให้ทั้งหมดละลายเข้ากัน เอาละครับพอเขาเริ่มเดือดนิดๆแบบนี้นะอย่ารอให้เดือดเยอะนะปิดไฟเลยครับแล้วก็ง่ายมากคือเทใส่พิมพ์อันนี้เป็นถ้วยพลาสติกต้องดูนิดนึงนะครับที่ก้นถ้วยพวกนี้เขาจะเขียนไว้ว่าทนความร้อนได้นะครับถ้าเป็นแบบไม่ทนความร้อนอย่าใช้นะ อันนี้คือเราต้องเอาใส่ถ้วยตอนที่ยังอุ่นๆนะครับเพราะว่าถ้าเย็นปุ๊บแล้วผงวุ้นจะแข็งเขาจะเกาะเป็นก้อนมาต้องระหว่างที่ยังอุ่นๆอยู่อย่างเงี้ยรีบตักใส่เลยครับเคาะเคาะสักนิดนึงไล่ฟองอากาศฮะออกมาจะได้เรียบๆสวยๆ พอใส่ถ้วยแบบนี้แล้วนะครับก็เอาไปเข้าตู้เย็นเลยสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับก็จะเกาะตัวเป็นวุ้นแล้วก็เอามาจัดจานพร้อมกับซอสครับเดี๋ยวผมจะทำซอสให้ดู ซอสราดนี่ง่ายๆเลยครับจริงๆแล้วผมประยุกต์มาจากน้ำปลาหวานนั่นแหละก็มีน้ำปลาครับใช้น้ำปลาประมาณครึ่งถ้วยตวงนะครับผมกับน้ำตาลปี๊บประมาณหนึ่งร้อยกรัมจริงๆแล้วถ้าคิดง่ายๆก็คือปริมาณเท่าๆกันน้ำปลาเท่าไหร่น้ำตาลปี๊บเท่านั้นครับเดี๋ยวก็คนให้ละลายคุณก็จะได้เป็นซอสที่มีความเหนียวๆอยู่ในนั้นครับ วิธีทำซอสนะครับหลักสำคัญก็คือต้องไฟอ่อนๆนะครับอย่าไฟแรงนะถ้าไฟแรงแล้วตัวน้ำตาลจะไหม้ฮะคุณจะได้ซอสที่แบบไม่สวยแล้วเวลาทำไปเรื่อยๆเนี่ยจากขุ่นๆนะครับพอเขาเริ่มสุกแล้วเริ่มเดือดเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะใสขึ้นใสขึ้น จะเห็นว่าละลายหมดแล้วนะครับนี่แบบนี้ปิดเลยพอปิดปุ๊บใส่พริกขี้หนูที่เราสับไว้แล้วผมใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้หนึ่งคือเพิ่มความสวยงามสองคือให้รสชาติเผ็ดเพิ่มขึ้นครับได้ซอสแล้วครับเหลือแค่พักไว้ให้เย็นพอเขาเย็นแล้วเขาก็จะเหนียวข้นมากขึ้นครับ ตอนนี้มาถึงอันดับสุดท้ายครับเป็นเครื่องเคียงขนมจีนซาวน้ำเนี่ยเขาจะทานคู่กับขิงใช่ไหมครับแล้วก็สับปะรดวิธีเลือกขิงนะครับไม่ใช่ขิงอ่อนแล้วก็ไม่ใช่ขิงแก่เป็นขิงกลางๆครับเพราะว่าขิงกลางๆในหนึ่งคือเนื้อเนี่ยยังไม่แข็งไม่มีเสี้ยนมากแต่ก็จะมีกลิ่นหอมๆแล้วก็สับปะรดครับสับปะรดนี่ย้ำนะครับว่าสำหรับการทำสูตรซอสแบบซาวน้ำต้องเป็นสับปะรดศรีราชาเท่านั้นแล้วเลือกแบบที่หวานฉ่ำๆเลยสับปะรดนอกจากให้ความหวานที่สับปะรดมีความเปรี้ยวด้วยจะเห็นว่าเมนูนี้ไม่ได้มีมะนาวหรืออย่างอื่นที่ให้รสเปรี้ยวนะครับมันจะได้รสเปรี้ยวอ่อนๆจากสับปะรดครับแต่ว่ารสชาติหลักๆที่เราอยากได้เป็นรสหวานครับแล้วพอไปเจอกับตัววุ้นกะทิที่มีรสชาติเค็มแล้วก็เนื้อปลาช่อนที่ฟูๆนะคุณผู้ชม ผมไม่รู้จะบรรยายออกมายังไงเห็นสับปะรดแช่เย็นก็สดชื่นแล้วเจอวุ้นแช่เย็นเข้าไปยิ่งสดชื่นกว่าแต่พอทานปุ๊บมันเป็นของคาวอ่ะ ประมาณยี่สิบนาทีนะครับก็จะได้เป็นวุ้นแบบนี้เลยเห็นแล้วว่าแข็งเป๊กแบบนี้ใช้ถ้วยพลาสติกนะครับถ้าจะเอาออกมาเพราะว่ามันจะบีบแบบนี้ได้อยากให้ดูนิดนึงว่าบีบแล้วตรงขอบมันจะขยับบีบไปให้รอบแบบนี้แล้วก็เคาะที่ตูดนิดนึงแล้วก็คว่ำลงไปที่จานเลยครับแค่นี้ก็ได้วุ้นปลาช่อนเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ถึงเวลาจัดจาน สับปะรดนี่อย่าไปอั้นนะคุณผู้ชมสับปะรดต้องเยอะๆสำหรับเมนูนี้นะครับผมบอกได้เลยสับปะรดยิ่งเยอะนี่ยิ่งอร่อยแบบนี้นะครับทำแค่นี้มันก็ธรรมดาไปใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วสิงห์บุรีเนี่ยเขาดังปลาช่อนเผาแต่จริงๆแล้วเขามีอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อเหมือนกันคือปลาช่อนแดดเดียวเขาเป็นแดดเดียวจริงๆเขาจะไม่เค็มจัดแล้วจะเห็นว่าเนื้อเนี่ยเป็นสีชมพู ขาดไม่ได้จริงครับสำหรับอาหารแบบขนมจีนซาวน้ำนะครับยังไงก็ต้องมีขิง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูวุ้นปลาช่อนซอสซาวน้ำครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ชาวบ้านที่นี่เขาลองทานกันดูครับแอบลุ้นเหมือนกันครับไม่รู้จะถูกปากถูกใจชาวบ้านที่นี่กันหรือเปล่า
แหมสีหน้าหยุดคิดแบบนี้อย่าคิดนานเพราะครัวลุ้นอร่อย
ก็อร่อยค่ะ อร่อยดีค่ะ เต็มสิบ
ให้เต็มสิบเลย
ให้เต็มสิบ
สุดยอดครับ
อร่อยค่ะ
อร่อย
เต็มสิบให้กี่คะแนน
แปดสิบ
เต็มสิบให้แปดสิบ แล้วอีกเจ็ดสิบมาจากไหนเนี่ย <laughs> ใช้ได้ไหมครับผ่านไหม
ผ่านจ้ะ
อร่อยค่ะ ถ้าพี่นึกถึงวุ้นพี่จะเหมือนขนมหวาน แต่ทีนี้ทำจากปลาช่อน พี่ไม่มีความรู้สึกว่าพี่กินวุ้นเลย มันเหมือนกินเนื้อปลาช่อน แล้วพี่บอกตรงเลยว่ามันกลมกล่อม มันมีเปรี้ยวนิดหน่อย แล้วก็มีหวานผสมกลมกล่อมโอเคมาก
อร่อยค่ะ
อ่า
มีมัน มันหวานนิดๆหอม
อ่ามันหวานนิดๆฮะ
คล้ายๆสับปะรดหน่อยๆคล้าย
จะไม่ใช่คล้ายใช่สับปะรดเลยครับ แล้วรู้สึกถึงเนื้อปลาไหม
นิ่มค่ะ
ใช่
เนื้อปลานิ่ม
คือเนื้อปลามันอยู่ในวุ้นไงแล้วมันแบบละมุนไปเลยมันละลายไปเลยอะเวลากินอะ
ไม่แต่เธอเธอทำให้กลมกลืนมากเลย
ชมผมใช่ไหมครับ
อร่อย ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ สุดยอดรสกลมกล่อมมากเลยค่ะเยี่ยมมากเลย
หายเหนื่อย เมื่อกี้
อยากได้ชิมอีก
อยากได้ชิมอีก <laughs> ผมไม่รู้ว่าพูดเล่นหรือพูดจริงแต่ถ้าอยากได้ชิมอีกเราจัดให้ครับผม
วันหลังว่างมาช่วยทำครัวสักวันนะคะนักข่าวอ่ะ
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วครับ วันนี้นะครับรู้สึกสนุกมากเลยครับที่ได้มาเที่ยวงานเทศกาลกินปลาที่จังหวัดสิงห์บุรีครับและก็ได้มาเห็นต้นกำเนิดของสุดยอดวัตถุดิบอย่างเช่นปลาช่อนจากลำน้ำแม่ลานะครับก็ถ้าพวกเราช่วยกันอนุรักษ์นะครับเราก็จะมีวัตถุดิบดีๆมีอาหารอร่อยๆกินแบบนี้ครับไปยันชั่วลูกชั่วหลานเลยครับเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันอนุรักษ์ไว้เถอะครับผมและวันนี้ผมกับน้องไข่ดาวต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไม่รู้ว่าปลาช่อนแม่ลากับไข่ดาวอะไรจะตัวกลมกว่ากันนะ นี่แหละครับถูกตามหลักเป๊ะเลยปลาช่อนแม่ลาคอสั้นๆตัวอ้วนๆแล้วก็หูสีชมพูแล้วก็พุงป่องๆแบบนี้ ลาแล้วนะครับ